ไม่ใช่ มามามานี่มีนี่นี่ไม่ได้ให้แต่เด็กน้อยหนูภู
อ่า อ่ะเด็กๆขาอย่าพึ่งลูกเดี๋ยวพาเล่นเกมอีกไปเก็บก่อนเร็วๆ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 อ่าขอตัวแทนคนหนึ่ง คำวันเด็กว่ายังไงเนาะ ไข่ทองได้ ขอบคุณครับด้วย
เดี๋ยวพากลับนะ เดี๋ยว เดี๋ยวแม่พากลับนะ
อ่า ต่อไปนะคะจะให้เด็กน้อยเล่นเกม อ่าเล่นเกมคุณครูคะเคลียร์พื้นที่สนามเด็กเล่นให้หน่อยค่ะ อ่าเด็กๆคะเข้ามาก่อนลูกเข้ามาก่อนนะคะ
เก็บก่อนลูกก่อน
เอาน้องสองปีก่อนเนาะน้องสองปี น้องสองปีก่อน
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวให้เดี๋ยวได้
น้องสองปีเนี่ยคนเด่นๆเห็นได้ชัดเลยนะคะ เอาไอติมเลยค่ะเอาไอติมเลย
จ้าก่อนจ้าสวยก่อนจ้าสวยก่อนจ้า
ขอบคุณมากนะคะ อ่ะน้องสองปีก่อนนะคะน้องสองปี เอาเกมอะไรดีก่อนคะคุณครูขา อ่าสองขาไถ สองขาไถ อ่าผู้ปกครองขาขออนุญาตนะคะ เก้าอี้ชิดฝั่งให้หน่อยค่ะสองขาไถค่ะ
อันนี้เอาไอติมหมดหรือแค่เล่นกีฬาเนี่ยไม่รู้
เก้าอี้นะคะ นี่นะคะจะเป็นการละเล่นนะคะจะให้เด็กน้อยสองปีนะคะเล่นสองขาไถ สองขาไถ มีกี่ตัวคะคุณครูสี่ตัว อ่าคิวเทนเออ วายุ คิวเทนวายุ พี่นะคะอย่าพึ่งนะคะพี่ เอาผู้ชายก่อนวายุเฟรมตัวเองนะ ขาไทยแล้วไปก่อน
การ์ดมาขนมการ์ด
มีผู้ปกครองมาด้วยก็จะแบบนี้แหละเนาะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วครับพร้อมหรือยังครับ ไม่มีครับเลยพร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้วครับฟังเสียงนกหวีดนะ หนึ่ง สอง มาเร็ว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 ใครจะชนะเต่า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 ขาดเร็ว ขาดเร็วขาดเร็วขาดเร็ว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  ทำไมมันขาดเร็วเนาะเร็วเร็วโอ้ โอ้ เอาสี่ตัวสี่ตัวเร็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 วสี่ตัวเร็วเร็วเร็ว เหลืออีกสี่ตัวเร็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 วโอ้เร็วปานัดปานัดปานัดเร็วลูกปานัดเร็วเร็ว เอาเร็วเร็วลูกยังไม่ถึงเส้นชัยเลย เร็วไปเร็วลูกยืนยืนเอาเร็วเร็วเร็วปานัดเคาะเร็วกันปานัดเคาะเร็วคุณตะวันคุณตะวันคุณตะวัน คุณตะวันเก่งมากเลยลูกเอาขอเสียงตบมือให้หน่อยค่ะ นัดยับมา เร็ว มาเร็ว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  เร็ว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 ไถเร็วเร็วไถเร็วเร็วว้า เร็ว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 โอ เคค่ะ แขนขาได้ คล่องแคล่วนิดนึง ถามว่าว่องไวไหมยังไม่ว่องไวค่ะ
เห็นไหมลูก เดินมาสูงไปละดำน่ะ ไอ้แม่ใส่หัว
เดินนะลูกนะไม่ได้วิ่งนะถ้าวิ่งล้มเลยนะ
เด้นี่คุณครู มาเซ็นอันนี้ให้เพิ่นได้เลย ไอติมไอติมค่ะ ไอติมเต็มถังเลย
สาวน้อย ไอติมอร่อยจังเลย
หมอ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 
เร็ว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 โอ้โหเร็วเร็วพันษาพันษาเร็วเร็วตั้ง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  เออเออเออ เออ เออเออ เออเก่งมากลูกพอแล้วค่ะพอแล้วอย่าโปนมันจะแตกไงเด้อจะเบายิงอ่ะเด้อใครแตกแล้วรับขนมเลยเออเร็วยกขา ยกขา ใครแตกแล้วไปรับขนมเลยค่ะใครแตกแล้วไปรับขนมเลย ได้ขนมได้นม ได้น้ำส้ม ค่ะคุณครูจะมา คุณนะคะ สองโมงเช้า ขึ้นรถอยู่ตรงนี้นะคะแล้วคุณครูจะพาไปแสดงอยู่โรงเรียนใหญ่ทางพ่องวัฒนศิลป์
อ้าวนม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  นมนมจ้านมนม
บ่ต้องมาเบิ้งเด้อไปเบิ้งหน้าเวทีเอาเด้อ รู้ค่ะเด้อ ให้คุณครูจัดการเลยนะคะอยู่หลังเวทีคุณพ่อคุณแม่ไปรอดูอยู่หน้าเวทีนะคะพรุ่งนี้
นมจ้านมจ้า
ดูเน้นอย่างดอกว่าเห็นพ่อเห็นแม่เห็นพวก
นมจ้า
อย่างไร <laughs> มันสิละอาย
นมจ้านม
ขอบคุณค่ะ อีกจักสองถุงมาได้ปะคะ
ได้จ้าได้จ้า
นมนมนี่นมบุฟานนี่อร่อยนะลูก
จ้านมภูพานจ้า
เอาไหมเนี่ยขอบคุณครับก่อนลูกครับครับ
เอาเลยเอาเลยค่ะเอาเลย
ค่ะ
จับแบ่งกันเลย อ่า นมผู้พานอยากได้อีกไหมคะยัง